สวย Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone นะครับใน patch ใหม่นะ patch 3.6.1 หรือว่า ซีซั่นใหม่นะท่านผู้ชมนะซีซั่นนี้นะครับก็มีการอัปเดตเข้ามาใหม่มีด่านใหม่เข้ามานะครับเป็น Crash 24/7 นะท่านผู้ชมนะเป็นด่าน Crash นะท่านผู้ชม ยังไงก็มันเป็นโหมดมันเป็นด่านใหม่จาก Call of Duty Mobile นะท่านผู้ชมนะอย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยนะครับ ลิงก์เกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้ด้วยคนดูเด้อ นะฮะ อัปเดตกันนะครับอย่าลืมไปอัปเดตกันนะแล้วก็มีในส่วนของตัวมาใหม่นะกันดั้มนะครับท่านผู้ชมนี้กันดั้มโนตึงของพี่เองคนดู โอ้ <laughs> ล่วงซาคุพี่ล่วงเลย เดี๋ยวเราไปก่อน อุ้ยเจอตึงนะเนี่ยรอบนี้ ยิงใครไม่ตายเลยเว้ย มาว่ะมาว่ะอันนี้พี่ปั๊บภาพสุดเลยนะคนดู120เฟรมตึงๆ ลาบูลาบู สวย โอ้โห แหมจะมีแต่นัวๆไว้ให้ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปก่อน นี่ปืนใหม่มาด้วยนะ AIM9 ไม่ใช่ปืนใหม่หรอกมันเป็น skin ใหม่นะครับ โอ้ยโอ้โห แหมมันเอาคา98มาเล่นนี่หว่า สวย ร่วง เอาดิเอาดิ สวยแตก โหจัดจัดโหจัดจัด Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง10 เดือนตลอด24 ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ว้า อย่างซุ่มอย่างซุ่มเฮ้ยไอ้นี่มันธงชาติอิหร่านหรือเปล่า เด้งก่อนเลยครับมีอยู่ในนี้ตัวโอ้โหโดนจนได้ เนี่ยไอ้นี่มันเล่นไอ้นี่มันมีคนเล่นใน MK2 นะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย สวย ตัวตึงก็ตึงอย่านั้นน้องเดี๋ยวลองนั่นจ้ะ สวย อุ้ยโอ้โหโคตรเยอะตรงนี้บอกเลยเยอะจัดเยอะจัด หัว สวยล่วงครับโอ้โห เดดแคมพอดีตึงๆเฮ้ย แต่งงว่าเราลงไปแล้วอันนี้ไม่ได้อะลงไปแล้วมัน skin มันไม่ขึ้นอ่ะใน Battle Royale ธรรมดานี่ เป็นไงล่ะ เข้าไปยิงตึงๆเข้าไปยิงตึงๆ โอ้จัดจานี่เราเล่น multiplayer นะโอ้อยู่อันดับ3ว่ะเฮ้ย โคตรนัวโคตรนัวนี้อันนี้ผมกำลังมาเล่นเก็บเวล AIM 9อยู่นะท่านผู้ชมนะปืน skin ที่ผมเติมไปนะครับ เดี๋ยวขออันนี้ก่อนแป๊บนึงนะ ใส่อุปกรณ์โนตรึงก่อน multiplayer นี่ ไหนวะ7เหรอนี่7นะครับ เลเซอร์นี่ magazine นี่ใส่ก่อน50นัดเลย อัตราการยิงความคล่องตัว โอ้ความแม่นยำลดว่ะ ลงไปไม่เป็นไร ความแม่นยำนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ optic เปลี่ยนไหม optic เปลี่ยนได้ก็ดีนะผมว่านะ ใส่ 7 MW Canted เอา optic ออก เดี๋ยวแป๊บนึง 7 MW Canted โอเคใส่มาแล้ว ใส่เครื่องรางสักหน่อยแล้วกันนะ Very good และรูปลอกใหญ่ Nice มาเดี๋ยวเราลุงเลยครับรอบนี้ นี่ตัวซาคูผมยังโหดเดี๋ยวขอลงมอดพิษแล้วกัน นัวกว่านะลงมอดพิษนะครับลุย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยนี่ เอาดิไปลุยนี่ผมไม่ใส่เลเซอร์มานะท่านผู้ชม ไม่ได้ใส่ ศูนย์ลิงมานะอันนี้ใส่แค่เลเซอร์ 7 MW Canted โนตรึง ยึดจุดซะด้วยนี่ ไหว นะนี่มันจะวิ่งไปถึงไหน ร่วงหุ้ย <laughs> เจอมันล็อกลบโนจุกโนตึง เนี่ยคนดูมันติดบั๊กว่ะ ไหว เฮ้ย ติดบั๊กจัดๆโอ้โหใครมันมายึดวะน่ะ ทีมเราแบงบอดเยอะจัดเลยนี่ สวยไปลุย เกมวิ่งไม่ดีอ่ะทีมเรา ไป50 นัดครับผมลืมไปเลยว่าผมโหลด50 นัดมา รอเลยเด็กครับอย่างนี้ มาเว้ยมาเว้ย โดดหยองมาก่อน รอครับรอเติม อุ้ยโอ้โหใครลงขีปนาวุธ ล็อกบีก่อนแป๊บนึง ไปครับ ยึดคืนนะคนดูนะ ยิงไปสวยเพื่อน โอ้ กำลังชักกระสุนอยู่เลย ได้อยู่ได้อยู่ ยึดคืนยึดคืนยึดคืน สวย ดีนะผมยิงแบบพีไฟไว้รอ ยิงดักไว้รอคนดู
Objective Charlie is compromised. Get it back.
สวย อุ้ยโหผมยังชักกระสุนไม่เซ็ตเลย <laughs> เอาเดี๋ยว
Friendly
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop โคตรเท่โคตรหล่อโคตรตึง สวยครับ โอ้ยเจอไก่นี่สองรอบแล้วชักกระสุนไหมชักกระสุนก่อน เอาดิ เอาดิ นี่ดิสวย มาละจ้า โอ้โหย สวยเพื่อนยึดไว้ยึดไว้ แม่งเอ้ย สวยสวยสวย เอาว่ะเอาว่ะทำดีเพื่อนโอ้โหเราเสียสละให้เพื่อนเลยเนี่ยคนดูได้วิ่ง อู้ยโดนสไนไข่มันอะ
Two objectives secure.
ไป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  สวย สวย
Securing Alpha. Enemy securing Bravo.
กระโดดไปกระโดดมาก่อนคนดู เอื้อ
Enemy securing Alpha.
โอ้โหเยอะจัดเยอะจัด สวยเก็บ3ครับโคตรตึง ตึงเกินตึงเปรี้ยเลยนะพี่
Objective Alpha is compromised. Get it back.
โอ้ มีงูมีงูโอ้ มีงูคนดู
Secure Bravo.
อยู่ระเบิดก่อนครับตรงนี้
Changing mags.
สวย โอ้ย Check it out for ทีมเราต้องวิ่งวิ่งวิ่งไวกว่านี้หน่อยนะท่านผู้ชมนะ เอากระโดดตัว โยนไปก่อน สวย สวย ยึดจุดก่อนนะครับ เคลียร์มุมเคลียร์มุม สวย เฮ้ย เอื้อ อีกนิดนึงอีกนิดนึงดึงหน่อยดึงหน่อย
Enemy securing Alpha. Securing Charlie. Alpha is compromised.
หมอบลงอุ้ยยังมีตัวมาอยู่นะคนดูนะ โอ้ อันนี้แม่งมุดจัดอะ
Securing Alpha. Charlie secure.
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
Alpha secure.
มีตัวจะวิ่งหลังนะนี่คนดู
Enemy securing Charlie. We're on the advance. Keep the pressure, lads. Objective Charlie is compromised. Get secure Bravo.
โอ้โอ้ยเนี่ยแนนระเบิดแบบแรงมากเลยนะคนดูผมบอกเลย
Secure Bravo.
เข้าหน่อยเข้าหน่อย เออ
Secure Bravo.
ยึดกลับมายึดกลับมาเพื่อน หยอดต่อมก่อน
The enemy controls two objectives. Get off.
นัวนัวนัวเกมตึงเกมตึงคนดูอีกคะแนนเดียวนั่นนี่ สวย โคโนดโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าอย่าลืมไปอัปเดตกันเด้อคนดูเด้อ เฮ้ยโอ้เป็นเดทแคมซะด้วย นี่รูตึงๆรูตึงๆ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10%ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย